Small start ten today together try walk
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอ flash card รุ่นนี้เลย Saalin สองร้อยยี่สิบ Sight Words นะคะ Sight Word เป็นคำศัพท์ที่ไม่สามารถที่จะออกเสียงได้ตามหลักโฟนิกค่ะ เด็กๆจะต้องเจอบ่อยๆ ใช้บ่อยๆนะคะ ถึงจะคุ้นเคยค่ะ แล้ว flash card Saalin รุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาให้มีทั้งหมด ห้า เลเวลค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวเลเวล ห้า กันค่ะ แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยดูคลิปเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่ สามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ เรามาดูเลเวลห้ากันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เหมือนเคยค่ะ เริ่มจากการ์ดนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง about better bring carry clean cut done draw drink ate fall far full got grow hold hot hurt if keep kind laugh light long much myself never only own pick seven shall show sick small start ten today together try walk
แล้วก็สมุดแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ ให้เด็กๆได้ทั้งคาร์ดแล้วก็วงกลมนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการรีวิว flash card นะคะของเลเวลห้า ในส่วนของตัว free audio กับ free video ค่ะ ก็ถ้า free video เนี่ยเขาจะมีให้ประมาณ หนึ่งร้อย คำนะคะ แต่ว่า free audio เนี่ยที่เขียน this is this book is all about bees อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีให้ครบทุกคำเลยในในแต่ละเลเวลค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าอ่านออกเสียงคำไหนไม่ถูกก็สามารถที่จะสแกน audio ก่อนที่จะไปสอนเด็กๆได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ